และที่สำคัญนะคะ ทางเข้าบ้านของลูกค้านะคะ มีหน้ากว้างอยู่ที่ สามจุดเจ็ด เมตรเท่านั้นเองค่ะ โดยที่ตอนแรกเนี่ยมีการดีไซน์ให้เป็นบ้านหนึ่งชั้นนะคะ
ค่ะวันนี้ Good Home Builder นะคะก็พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะคะ มาพบกับบ้านที่มีการออกแบบและจัดสรรพื้นที่ได้อย่างลงตัว บ้านที่ไม่ใช่เพียงแค่ที่อยู่อาศัยแต่ยังตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าได้อย่างครบครันค่ะ ค่ะวันนี้เราก็อยู่กับสถาปนิกจาก Good Home Builder ของเรานะคะพี่เมย์ฉัตรดาสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะในเรื่องของการออกแบบนะคะวันนี้เราจะมาคุยกันว่าพื้นที่และการออกแบบจัดสรรเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วโจทย์ความยากง่ายของบ้านหลังนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ต้องบอกเลยนะคะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยความยากก็คือพื้นที่ดินของลูกค้านะคะ มีพื้นที่อยู่ที่ สี่สิบสาม ตารางวา หรือว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ตารางเมตรนั่นเองค่ะ และที่สำคัญนะคะ ทางเข้าบ้านของลูกค้านะคะ มีหน้ากว้างอยู่ที่ สามจุดเจ็ด เมตรเท่านั้นเองค่ะ โดยที่ตอนแรกเนี่ยมีการดีไซน์ให้เป็นบ้านหนึ่งชั้นนะคะ แล้วก็ปรับมาเป็นชั้นครึ่ง จนรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่ ก็เลยมีการปรับจนกลายมาเป็นบ้านสองชั้นอย่างที่เราเห็นก็ตอบโจทย์ทั้งเรื่องของฟังก์ชันแล้วก็ดีไซน์ด้วยค่ะ
ค่ะมองเข้ามาเรายังเห็นนะคะว่าทรงของหลังคามีลูกเล่นแล้วก็ความน่าสนใจบ้านหลังนี้ให้ความรู้สึกหรูหราแต่ยังดูอบอุ่นนะคะเหมาะแก่การอยู่อาศัยมากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ เราจะเห็นได้ว่าบ้านหลังนี้นะคะ มีพื้นที่อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบแปด ตารางเมตรค่ะ โดยที่มีฟังก์ชันอยู่ที่ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะคะ หน้ากว้าง หกจุดเจ็ด เมตร แล้วก็ลึก สิบเอ็ด เมตรค่ะ โดยที่ระยะเวลาในการก่อสร้างนะคะ ก็คือเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองค่ะ
ค่ะส่วนเรื่องราคานะคะเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันในท้ายคลิปนะคะแล้วก็เรื่องรายละเอียดข้างในบ้านเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านสไตล์ contemporary นะคะ ก็คือจะผสมผสานระหว่างความเป็น modern แล้วก็ความเป็น luxury เข้าไว้ด้วยกันนั่นเองค่ะ เราจะเห็นได้ว่าบ้านนะคะจะมีการตกแต่งโดยการใช้บัวปูนนะคะ ตกแต่งบริเวณรอบๆบ้านเพื่อเพิ่มกลิ่นอายความเป็น luxury มากขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะบ้านหลังนี้นะคะเจ้าของบ้านมีโจทย์ที่ชัดเจนอยู่แล้วเนาะว่าอยากจะได้พื้นที่ที่ใช้งานได้จริงค่ะส่วนเรื่องการออกแบบตกแต่งเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็เราจะเห็นได้เลยนะคะว่าในเรื่องของการใช้วัสดุหรือว่าการใช้โทนสีนะคะ จะเน้นเป็นสีขาวเป็นหลักนะคะ ซึ่งสีที่ใช้นะคะก็จะเป็นสีน้ำมันสีขาวด้านนั่นเองค่ะ
ค่ะสีแบบนี้นะคะไม่ใช่เพียงแค่ช่วยความสวยงามเท่านั้นนะคะแต่ยังมีผลต่อการใช้งานในบ้านทำให้บ้านโปร่งแล้วก็โล่งสบายมากๆเลยค่ะรายละเอียดภายในบ้านจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะเข้ามาภายในตัวบ้านนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าบ้านดูโปร่งแล้วก็โล่งมากๆเลยนะคะ โดยแนวบ้านนะคะจะเป็นแนวลึกเข้าไป แล้วก็จะได้รับแสงธรรมชาติจากด้านนอกนะคะทำให้บ้านดูสว่างมากๆเลยค่ะ
ค่ะ เราจะเห็นได้ว่าบริเวณด้านล่างนะคะ ก็คือออกแบบให้โถงเนี่ยเป็นเหมือนศูนย์รวมของบ้านนั่นเองค่ะ โดยที่โถงนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ที่เชื่อมไปยังพื้นที่สี่จุดของบ้านนั่นเองค่ะ
โอ้โหแบบนี้มีจุดไหนบ้างคะพี่เมย์
ค่ะ จุดที่บอกนะคะ ก็จะมีในส่วนของห้องครัวนะคะ ห้องนอนชั้นล่างนะคะ ห้องน้ำ แล้วก็บริเวณบันไดที่จะขึ้นไปชั้นสองนั่นเองค่ะ
อ่าแบบนี้ก็แสดงว่าทุกจุดในบ้านสามารถเชื่อมต่อกันได้หมดเลยแบบนี้ก็สะดวกกับการใช้งานมากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
พื้นที่ภายในบ้านก็สะดวกแล้วก็ครบครันมากๆเลยนะคะโดยเฉพาะห้องครัวค่ะห้องครัวของเราจะสามารถเปิดเชื่อมไปยังหลังบ้านไปยังพื้นที่ซักล้างได้ด้วยนะคะ
ค่ะ จะเห็นได้ว่าภายในห้องครัวนะคะ จะมีชุดเฟอร์นิเจอร์สำหรับจัดเก็บอุปกรณ์ครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชั้นแขวน ตู้แขวนนะคะ หน้าบานเคาน์เตอร์ ก็คือมีครบเลยค่ะ
นอกจากนี้นะคะพื้นที่ตรงนี้ยังสามารถเชื่อมต่อไปยังหลังบ้านแล้วก็ไปยังพื้นที่ซักล้างได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ จะเห็นได้ว่าด้านหลังนะคะ จะมีในส่วนของบันไดที่เดินลงไปหลังบ้านค่ะ พอเดินลงไปนะคะ ก็จะเจอพื้นที่ซักล้างนะคะ ฟังก์ชันเนี่ยก็จะมีในส่วนของการซักผ้าตากผ้านะคะ แล้วก็มีการเทพื้นทางเดินรอบบ้านให้กับลูกค้าทุกหลังเลยค่ะ
ค่ะถือว่าเป็นพื้นที่ที่ครบครันแล้วก็ใช้งานได้จริงมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
บริเวณภายในบ้านนะคะที่เชื่อมจากชั้นหนึ่งขึ้นมาชั้นสองนะคะก็มีการดีไซน์ได้อย่างลงตัวมากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ บันไดนะคะก็คือจะมีการดีไซน์ อย่างเช่นพวกเราอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะใช้วัสดุเป็นเหล็กกล่องนะคะทำให้บ้านดูโดดเด่น แล้วก็มีสไตล์ทันสมัยด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในส่วนของบันไดเนี่ยก็คือจะต้องมีความชันนะคะ อยู่ที่ไม่เกิน สี่สิบห้า องศาค่ะ แล้วก็ความกว้างของบันไดเนี่ยไม่ควรที่จะน้อยกว่า แปดสิบ เซน แล้วก็ในส่วนของความสูงเนี่ยก็คือถ้าสมมุติว่าเกิน สาม เมตร จะต้องมีชานพัก ซึ่งบ้านหลังนี้ความสูงเกิน สาม เมตร ก็เลยมีชานพักค่ะ
ค่ะนอกจากนี้ยังมีแสงจากธรรมชาตินะคะเนื่องจากมีหน้าต่างบานใหญ่สองบานในตัวบ้านเนาะที่ให้แสงธรรมชาติทำให้บ้านหลังนี้ดูโปร่งแล้วก็โล่งสบายมากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ จะเห็นว่าในส่วนของราวจับนะคะ ก็คือมีการดีไซน์ให้มันดูโมเดิร์น แล้วก็ทันสมัยทำให้ภาพรวมของบ้านเนี่ยดูหรูหราแล้วก็ลงตัวมากขึ้นด้วยค่ะ
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะคะที่ทำให้บ้านหลังนี้ออกแบบมาได้อย่างลงตัวมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็มาถึงในส่วนที่เป็นชั้นสองแล้วนะคะ ชั้นสองก็จะมีในส่วนที่เป็นห้องนอนนะคะ แล้วก็มีห้องเล็กๆอีกห้องนึงติดกับห้องนอนนะคะ ก็คือเจ้าของบ้านเนี่ยต้องการให้ดีไซน์ให้เป็นห้องพักนั่นเองค่ะ
ซึ่งบ้านหลังนี้จะมีห้องน้ำบริเวณชั้นสองด้วยการดีไซน์เป็นยังไงบ้างคะพี่เมย์
ค่ะ ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าชั้นสองเนี่ยพื้นที่ไม่เยอะ เราก็เลยจะดีไซน์ให้ห้องน้ำเนี่ยมีลักษณะเป็นแนวยาว ส่วนโทนสีเนี่ยก็คือจะเลือกใช้โทนขาวโทนเทาให้เข้ากับบรรยากาศของบ้านนั่นเองค่ะ ฟังก์ชันการใช้งานก็มีการแบ่งสัดส่วนอย่างเหมาะสมนะคะ ทั้งแบ่งส่วนเปียกส่วนแห้งให้เวลาใช้งานก็คือใช้งานง่ายนั่นเองค่ะ
ค่ะ นี่ก็เป็นห้องนอนใหญ่ของบ้านหลังนี้นะคะ ที่ออกแบบแล้วก็ดีไซน์มาได้อย่างลงตัวมากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ต้องบอกว่าห้องนอนห้องนี้นะคะ มีการจัดวางพื้นที่นะคะ ก็คือมีมุมสำหรับวางเตียงนอนขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็มีมุมสำหรับที่จะทำเป็นมุมนั่งเล่นหรือว่ามุมทำงานเล็กๆก็ได้ค่ะ ว่าเดินออกไปตรงนี้นะคะ ก็จะเจอจุดที่เป็นระเบียงค่ะ ใช่ค่ะ ตรงนี้นะคะก็คือจะเป็นจุดที่เป็นระเบียงที่ดีไซน์มาสำหรับลูกค้าเนี่ยจะทำเป็นมุมนั่งเล่นก็ได้ หรือว่าจะเป็นมุมชมวิว หรือว่าจะเป็นจุดที่จัดสวนเล็กๆก็ได้ค่ะ
ค่ะ แล้วนี่ก็เป็นภาพรวมของบ้านหลังนี้นะคะ บ้านที่ออกแบบตกแต่งมาได้อย่างลงตัว แล้วก็ตอบโจทย์การใช้งานเจ้าของบ้านได้อย่างสมบูรณ์แบบค่ะ กับฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ พื้นที่ หนึ่งร้อยสิบแปด ตารางเมตรค่ะ กับราคา
สองล้านห้าหมื่นบาทค่ะ
ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้เราก็ขอขอบคุณสถาปนิกแล้วก็เจ้าของบ้านมากๆนะคะ ไว้พบกันใหม่ อี พี หน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ